ครับ ในส่วนของข้อแรกนะครับคือ เอ้ยข้อที่ 2 ครับ เขียนโปรแกรมนับเลขบวกทีละหนึ่งออก LED 8 ดวง โดยใช้ timer interrupt กำหนด delay 3 ค่าพร้อมวิธีการคำนวณบน Excel นะครับ ครับ มาดูที่ส่วนฟังก์ชันแรกของโค้ดนี้ครับ ก็คือว่าจะเป็นคำสั่งแรกคืออันนี้ reset ก็คือเซตให้ port A เนี่ยเป็นพอร์ต output ครับ แล้วก็โหลดค่า 0 เนี่ยเข้า register 17 ต่อมาเป็นฟังก์ชัน loop นะครับ โดยฟังก์ชัน loop นี้ก็คือจะเป็นการทำให้ค่าของ R18 เนี่ยเท่ากับ R17 โดยใช้คำสั่ง move ซึ่ง R18 ตอนนี้ก็เป็น 0 8 บิตตาม R17 ครับ ต่อมาคำสั่งนี้ complement ก็คือการกลับบิต R18 จาก 0 ทั้งหมดก็จะกลายเป็น 1 ทั้งหมด แล้วก็จะส่งค่าเนี่ยครับไปที่ port A โดยใช้คำสั่ง out นะครับ ก็คือตอนนี้ port A ก็จะแสดงผล LED ไม่แสดงผลเนื่องจากว่า LED เนี่ย active low ครับ ต่อมา call timer 1 ก็คือเป็นการที่ใช้ฟังก์ชัน timer 1 นะครับ เดี๋ยวค่อยอธิบายครับ มาในส่วนล่างๆก็คือเพิ่มค่าใน register 17 เพิ่มเป็น 1 นะครับ แล้วก็ jump ก็คือวนลูปนี้นะครับมาในส่วนของฟังก์ชัน timer 1 นะครับ ก็คือ timer 1 เนี่ย ก็คือเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้ delay นั่นเองนะครับ โดยจะเป็นการ assign ค่าเนี่ยครับ 0xc2 ในกรณีที่ว่าสมมติว่าเรา assign ค่านี้เข้าไปใช่ไหมครับ เราก็จะส่งค่านี้ครับ ให้กับ tcn t1h นะครับ ซึ่งเป็นบิตซ้ายก็คือบิต high นะครับ ของ8บิต high นะครับ ของ timer 1 ต่อมาเราก็จะ assign ค่า 0xf7 เนี่ยนะไปที่ register r20 นะครับ แล้วก็ส่งค่านี้ไปที่ tcn t1l นะครับ ก็คือ8บิต low ของ timer 1 นะครับ ไอ้ตรงส่วนนี้ครับก็คือว่าเป็นการเซตให้ว่า timer 1 เนี่ยจะเริ่มนับที่เวลาใดนะครับ ต่อมา อันนี้คือการส่งค่าศูนย์ใส่ค่าศูนย์ไปที่ register 20 แล้วก็ส่งออกไปที่ TCCR1A ก็คือเป็นทำให้ไอ้ตรงนี้ครับก็คือเป็นการเลือกโหมด timer 1 ก็คือให้เป็นโหมด normal mode นะครับ ต่อมา อันนี้ 0x05 เนี่ยส่งค่าไปที่ register R20 แล้วก็จะส่งค่าไปที่ TCCR1B นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือว่าเป็นการเลือกการหารความถี่นะครับที่เข้ามา ก็คือถ้าเป็น 0x05 เนี่ยก็จะเป็นการหารด้วยเลข 1024 ครับ ต่อมาในคำสั่ง timer 1 เนี่ยก็จะมีฟังก์ชัน again นะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยก็คือว่า สองบรรทัดนี้ก็คือ จะเป็นการรอครับจนกว่า timer 1เนี่ยจะ overflow ก็คือนับเลขเกิน ก็คือเมื่อนับเลขเกินเนี่ย TOV1 ซึ่งเป็น flag register ของ timer 1เนี่ยจะเปลี่ยนจาก 0 เป็น 1 ครับ เมื่อมัน overflow ดังนั้น ในตอนที่มันยังเป็น 0 อยู่เนี่ย มันก็จะวน loop นี้ครับ ซ้ำไปซ้ำมา ก็คือรอจนกว่า timer 1จะ overflow ทีนี้พอมันเป็น 1 ปุ๊บนะครับ มันก็จะมาลงมาทำคำสั่งนี้ก็คือไอ้ขั้น2คำสั่งนี้นะครับ ก็คือเป็นการ เซตนะครับ เซตค่า TOV เซตค่า flag นะครับของ timer 1เนี่ยให้เป็น 0 โดยการที่เราเนี่ยจะ assign ค่า 1 เนี่ยเข้าไปที่ TIFR1 นะครับ เพื่อเป็นการเซตให้ค่าทำเซตให้ flag ของ timer 1เนี่ยเป็น 0 ครับหลังจากนั้นก็จะเป็นการแบบว่าปิดการใช้งาน timer 1 โดยการที่เราจะ assign ค่า 0 เนี่ยเข้าไปที่ TCCR1B กับ TCCR1A ตามลำดับครับ หลังจากนั้นก็จะ return กลับไปที่หลังคำสั่ง call timer 1 นะครับ ก็คือจะเป็นการเพิ่มค่า register R17 เพิ่มไป 1 แล้วก็ทำอย่างนี้ซ้ำไปซ้ำมานะครับ ก็คือพอ register R17 โดนค่าบวกค่าไป 1 เนี่ย พอมันกลับบิตเนี่ยนะครับ มันจะกลายเป็น0ทุกตัวใช่ไหมครับ ยกเว้นเป็น 1 ทุกตัวครับ ยกเว้นบิตขวาสุดเนี่ยที่มันจะเป็น0ครับ ก็คือจะทำให้ LED ดวงที่ 1 เนี่ยติดครับทีนี้มาดูในส่วนของการคำนวณค่านะครับ อย่างเช่นว่าถ้าผมต้องการให้มัน LED เนี่ยหน่วง สมมติว่าเริ่มมาเนี่ยให้หน่วง 1 นะครับ ให้หน่วง 1 วินาทีเนี่ยนะครับ เราก็ต้องเซตค่านะครับ ตรงบิต high กับบิต low ของ timer 1เนี่ยเป็น C2 กับ F7 ตามลำดับนะครับ อย่างเช่นในส่วนนี้ครับ คือเราจะเซตค่าของ TCN T1H เนี่ยนะครับ อันนี้คือบิต high ถูกไหมครับ ก็จะเซตค่าเป็น C2 นะครับ ส่วนบิต low ก็ F7 ในที่นี้คือผมเซตแล้วนะครับ ผลลัพธ์ของมันจะเป็นยังไง ผลลัพธ์ของมันก็คือจะเป็นการที่เราเนี่ยทำให้ LED เนี่ยครับ ก็คือแต่ละช่วงเนี่ยจะห่างกัน 1 วินาทีครับผม ก็คือก็จะช้าก็จะไวครับ ก็จะไว แต่ทีนี้สมมุติว่าถ้าอยากให้มันไวขึ้นนะครับ ลองเปลี่ยนตรงนี้เป็น2นะครับ เราก็ต้องไปเซตค่าตรงนี้ครับ ตรงบิต high กับบิต low ใหม่ครับ ก็คือบิต high เนี่ยให้เป็น 85 แล้วบิต low ให้เป็น EE ครับใช่ไหมอันนี้เป็น 85 นี่ก็เป็น EE นะครับ ก็ผลลัพธ์ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ก็คือ <laughs> ไฟเนี่ย นะครับ ก็จะติด ก็คือช่วงหนึ่งเนี่ย ก็คือ 2 วินาทีก็คือก็จะ หน่วงนานนะครับหน่วงนาน 2 วิ ทีนี้สมมุติว่าถ้าเป็น 3 วิล่ะ ถ้าเป็น 3 วิเนี่ยก็คือต้องเปลี่ยนตรงบิต high เป็น 48 กับบิต low เป็น E5 นะครับ 48 กับ E5 นะครับ ตรงนี้ นะครับ ก็จะได้ ตามนี้ครับ อันนี้ก็คือก็จะหน่วง3วิก็คือจะนานมากนะครับ อันนี้คือ 1 2 3 ติดดวงที่1แล้ว1 2 3 ก็ติดดวงที่2ครับ ลักษณะนี้ครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ